น้องคะ
ใครเป็นน้องพี่เหรอ
น้องนั่นแหละ เป็นผู้กำกับ เห็นหน้าตาผิวพรรณสวยดีสนใจจะเข้าวงการไหมคะ ถ้าถ้าสนใจอุ๊ยนำแบบเดี๋ยวนะคะ ติดต่อพี่ได้เบอร์นี้
หนูเนี่ยนะคะพี่ จะได้เป็นดารา
เออเดี๋ยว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 
จริงเหรอ
โทษนะครับ
คะ
เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเราอ่ะ
แต่แต่ ถ้าถ้าไม่เชื่อพี่นะไปไปเปิดดูหนังสือพิมพ์หน้าบันเทิงเลยนะ ทุกฉบับมีมีรูปพี่หมดแหละ
งั้นเอาเอาเบอร์ผมไปแทนได้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องเบอร์ฉัน
ลองลองคิดดูเองแล้วกันนะ
อืม
โอ้ จริงเหรอเนี่ย ฉันจะได้เป็นดาราเฮ้ย ความฝันที่เป็นจริงว้ายตายแล้ว
นี่นี่ ฝันอยากเป็นดาราตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเคยรู้เลย
นี่ไอ้ซัน ความฝันของผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาก็อยากเป็นดารากันทั้งนั้นมันพิสูจน์ว่าคนอย่างฉันสวยพอ
โอ
อืม้
ยฝันไปละมั
เฮ้ย้
ง
โทรศัพท์โทรเลยดีกว่า
เฮ้ยจะบ้าเหรอเพิ่งเดินไปเอง
เอาเหรองั้น เล่นตัวสักสองปีดีไหม
โอ้ยนานไป
สองเดือน
ไม่ต้องเล่นตัวหรอกไม่ต้องไปหลอกดาราเป็นแล้วไม่ดีหรอก
เฮ้ย ไอ้โง่มันไม่ดีตรงไหนเป็นดาราเนี่ยนะมีแต่คนนิยมชมชอบยกย่องให้เกียรติที่สำคัญหาเงินได้อีกตั้งเยอะด้วยล่ะแก
นั่นแหละมันไม่ดีนะมันไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง
โอ้ยพูดจาไม่รู้เรื่องไปดีกว่า
เกิดแกดังแล้วแกจะเดินกับฉันหรอ
วางแผนอะไรอยู่คะคุณนาย
หาทางดูดเงินจากไอ้ดวงสิ
ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นห่วงมันอะว่าแบบว่าถ้าเกิดมัน
แค่ได้รักแค่ได้รอแค่พอให้เอาไปฝันต่อยอดวันต่อไปเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้น
ถ้าไอ้ดวงไม่อยู่บ้านนี้แล้ว บุญคุณก็ไม่มี แล้วทีนี้จะหาทางเอาเงินจากมันได้ยังไง อืม ก็ต้องมีสักทางสิ ยังไงก็ต้องมีสักทาง
วางแผนอะไรอยู่คะคุณนาย
หาทางดูดเงินจากไอ้ดวงสิ
ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นห่วงมันอะว่าแบบว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนได้
อ๋อเกิดเป็นห่วงเป็นใยขึ้นมางี
ใช่เป็นคนดีงี้ไง
้
อืม
เป็นอะไรคะคุณมุกขา
ตกลงเรื่องในดวงอะว่าไงคะ
อ่ะ ก็ลูกบอกว่าไม่อยากจะให้มันอยู่บ้านนี้แล้วจะให้แม่ทำไงได้อะ
โถย แทนที่คุณแม่จะพูดว่าไม่ได้ นายต้องอยู่ที่นี่นะในดวงอะไรแบบนี้สิคะ คือมุกหมายความว่าคุณแม่น่ะเป็นคนที่อยากให้ในดวงเนี่ยอยู่ที่นี่เองคุณแม่ต้องมีจุดยืนของตัวเองสิคะไม่ว่ามุกหรือใครเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนความคิดคุณแม่ไม่ได้
หืมตกลงว่าคุณมุกอยากให้ในดวงอยู่หรือไม่อยากให้อยู่กันแน่คะเนี่ย
ก็ มุกก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วเมื่อวานทำไมลูกบอกแบบนั้นน่ะ
เออเออเอาเอาเถอะค่ะงั้นก็แล้วแต่คุณแม่ก็แล้วกันนะคะอยากให้อยู่หรือไม่อยากให้อยู่ก็เรื่องของคุณแม่แล้วกัน
แล้ว ตกลงว่า คุณนายจะเอายังไงต่อไปคะเนี่ย
<laughs> ฉันก็รู้ลู่ทางความร่ำรวยของฉันแล้วนะสิ
เอา ตกลงนี่พูดกันเรื่องเดียวกันปะคะเนี่ย
ในดวงอยู่ไหน เออ เรื่องย้ายอ่ะ
เออผมกำลังเข้าจะกลับมาขนของนะครับเนี่ย
ฉันกำลังจะมาบอกว่าไม่ต้องย้ายละอยู่ที่นี่แหละ
แต่คุณมุกเขา
จะไปฟังยายบุ๊กทำไม จะเป็นเจ้าของบ้าน
คือผมคงอยู่ไม่ได้หรอกครับ ถ้ามีใครสักคนคงไม่อยากให้อยู่อะ
งั้นเอางี้ อยู่แบบ อยู่แบบผู้เช่าเป็นไงดีไหม
อุ้ย มันจะดีเหรอคะคุณนาย
อ้าวไม่ล่ะก็ในดวงเขาบอกว่าเขาอยู่แล้วเขาไม่สบายใจงั้นก็แบบว่าอยู่แบบว่าจ่ายเงินอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ฟรีๆไงดีออกจะตาย
โอ้โหดีกับคุณนายอะสิคะ
คุณนายครับคือว่า ผมก็ไม่มีเงินอยู่ดีแล้วครับเงินตั้งมากมายขนาดนั้นเนี่ยที่จะมาจ่ายค่าเช่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
เอ้ยอย่าไปคิดว่าจะแบบว่าหักค่าเช่าอะไรอย่างนี้นะคือฉันไม่ได้มาเก็บเป็นรายเดือนหรอกนะเอาไว้มีเมื่อไหร่ก็มาให้นะแล้วมันก็ไม่ได้แพงอะไรด้วย
ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับผมก็ไม่มีเงินอยู่ดีแล้วครับไหนจะหนี้เก่าอีกแล้วครับคุณนาย
แหม ไอ้ที่นายมีอยู่เนี่ยนะมันก็ออกมากมายจะใช้จริงๆน่ะมันก็ใช้หมดอยู่แล้ว
ไม่ดีกว่าครับ
เอ บอกให้อยู่ก็อยู่สิ ถ้าไม่อยู่นะออกไปจากตลาดฉันเลย แล้วก็ไปหางานที่อื่นทำด้วย ฮะ แล้วหนี้เก่านะใช้มาซะเลยตอนนี้ แหมเล่นตัวดีนัก
อืมนี่มันนางฟ้าหรือซาตานกันแน่เนี่ย
อ่ะ แล้วแกเห็นฉันเป็นไร สรุปว่าอยู่ จบ แล้วใบหนี้เนี่ยนะฉันจะรวบรวมยอดมาให้ก็แล้วกัน
คุณนายเนี่ยนะ สงสัยตอนเด็กๆไม่มีใครคบ
อืม อืมได้ยิน อืม
เป็นไงบ้างพี่พะวง
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
แน่ใจนะ
อุ๊ยตายแน่สิคะพี่พะวงนะคะเห็นมากับสองตาเลยค่ะ
งั้นก็ดี เออแต่มุกมีเรื่องจะขอพี่วงอย่างหนึ่งอะ
อะไรอะคะ
เรื่องที่ในดวงอยู่บ้านเราอะ อย่าไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะโดยเฉพาะคนนอกอะ
พี่พะวงจะพยายามค่ะ
อืม
ชีวิตนี้ผมจะหนีจากคุณได้ไหมเนี่ย
ยืนมองอะไร นี่ มองอะไร
เปล่าครับ
ให้มันหัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะมั่งนะว่าตัวเองเป็นใคร ไปเลย ไปพ้น คืนมุกค่ะ แหม ตื่นแต่เช้าชนะวันนี้ มองหาอะไรคะ หาใครอ่ะ ฮะ
เออ ก็มองไปทั่วๆแหละ
อุ๊ยตายแล้วนี่ คุณมุกขานี่ ตอนนี้ฝึกวาดภาพวาดรูปอะไรแล้วเหรอคะเนี่ยฮะ ตายแล้วดูสิไม่เหมือนคุณมุกคนเดิม สักนิดหนึ่ง
ทำไมเหรอ มุกคนเดิมเป็นไงเหรอพี่พะวง
อ้าวก็คุณมุกคนเดิมนี่นะคะคงไม่มีทางที่จะตื่นขึ้นมาแต่เช้าขึ้น